สวัสดีครับ พบกับช่องมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ เอ่อ วันนี้ลุงมน ได้ขึ้นไปบ้านลุงพลแค่หน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ลงมา ก็มาเดินตามขายขับรถตามขายตามหมู่บ้านนะครับ ก็วันนี้จะมาคุย ในประเด็นต่างๆนะครับ รู้สึกว่า เห็นข่าวแต่ละข่าวเนาะแต่ละช่องเอาไปลงข่าวปุยี่ปุยำลุงพลนะครับ รู้สึกว่ามันจะสนุกกันเกินไปแล้วนะครับ เล่นข่าว พอเขาตะบะแตกหน่อย พวกคุณก็ เอาเขาไปเล่นปุยี่ปุยำซะทั่ว พอเขาไม่ให้สัมภาษณ์ พวกคุณก็มายั่วเขา ให้ตะบะแตก พอเขาให้สัมภาษณ์ก็เอากันใหญ่ ไม่ว่าอะไรก็ช่าง ไม่ว่า มาจากไหนก็ ก็จะมีประเด็นให้คุยกัน อยู่นั่นแหละครับ ตีประเด็นแตกประเด็นแตกหน่อกอไผ่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จบไม่สิ้น แต่ในประเด็นของน้องชมพู่กับ อ่า ไม่มีความคืบหน้าอะไรก็ยังตำรวจก็ยังไม่สรุปอะไร แต่นี่อะไรก็ไม่รู้เล่นประเด็นนอกประเด็นอันนู้นอันนี้เข้ามาจีปาถะพวกคุณต้องให้เขาเป็นต้องให้ลุงพลอยู่ในสภาพไหนพวกคุณถึงจะยอมกันต้องให้เขา แดดิ้นสิ้นลมหายใจไปหรือไงพวกคุณถึงจะพวกคุณถึงจะพอใจ เล่นทุกประเด็นเอากันทุกอย่าง หยิบนู่นใส่นี่ผสมปนเปจริงบ้างไม่จริงบ้างก็เหยียบย่ำซ้ำเติมกันเข้าไป พอเขาจะเอาทนายมาก็หาว่าเขาร้อนตัวอย่างงู้นอย่างนี้ ทั้งๆที่ในเรื่องของน้องชมพู่ก็ยังไม่ได้ อะไรเลยนะตำรวจเขาก็ยัง ไม่ได้ว่าจะมีทีท่าว่าอะไรบางคนก็บอกว่าจะจบจะจับอย่างวันนั้นจะออกหมายจับวันนี้ ก็ไปอยู่อย่างนั้นแหละครับก็เอาแกมาเล่นข่าวจนปุยี่ปุยำแกอยู่เนี่ย ไม่มีไม่มีโอกาสได้จะหยุดพักหายใจเลย พอแกผ่อนคลายหน่อยก็หาว่าแก อ่าไม่ให้เกียรติฝั่งโน้นฝั่งนี้บ้าง สรุปแล้ว ต้องให้แกเป็นแบบไหน นอนเฉยๆก็ไม่ได้ ไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ สรุปแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าต้องให้แกเป็นแบบไหน คนเราเนี่ยนะพอมันได้ปลดปล่อยอะไรมันออกไปบ้าง มันผ่อนคลายไปบ้าง คุณเห็นหน้าผาอยู่ตรงไหมภูเขานี่ไหมข้างหน้าผมเนี่ยเขาไม่แก่งจิตใจเขาไม่ได้แก่ง ตังงาเหมือนภูเขาลูกนี้หรอกเพื่อที่จะให้มา รับอะไรวันวันวันพอวันนี้พระอาทิตย์ตกดินก็รุ่งขึ้นมาก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาให้เขาลำบากอกลำบากใจอีก สารพัดสารเพ ก็เลยอยากจะถามว่าต้องให้เขาอยู่แบบไหนพวกคุณถึงจะสบายใจเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ รู้สึกแล้วมัน มันเหมือนโดนรังแกนะครับ มันเหมือนโดนรังแกไม่เหมือนหรอกครับผมว่าโดนรังแกชัดๆโอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ